มีสองใจก็คงแบ่งไป
ออกสองอันเลยนะครับผม
เท่าเท่ากัน คงมีสักวันที่เธอต้องเลือกใคร
อ่าลองสลับดูครับ เสียบเลย
เธอจะมีหัวใจให้ใครสักคน แค่เพียงคนเดียวได้ไหม
พี่ออกสวัสดีครับ วันนี้ deequick ครับผมผมจ้ำครับ วันนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษครับ เป็นคุณตุ้ยครับ
เอาโอ้โหเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
อ๋อ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ครับเรา deequick ครับ ผมจ้ำครับมีแขกพิเศษครับ วันนี้มาร่วม ดำเนินรายการด้วย
ครับผมตุ้ยครับผม
ตุ้ยธีรพัฒน์
ตุ้ยนุ้ยนะครับผมอ๋อล้อเล่นครับผมผมจีครับเป็นเพื่อนจ้ามนะครับผม
ครับ ก็คือวันนี้ครับเราจะพูดถึง E หนึ่งศูนย์สาม ครับ ว่า เวลาคือมีมีลูกค้าถามมาครับว่า ถ้าสมมติอยากร้องเพลงด้วยกัน มันจะร้องได้ยังไง ก็คือ เมื่อก่อนมันสามารถต่อสาย AUX out ครับ เข้าลำโพงใหญ่ อ่า เดี๋ยวผมจะลองให้คุณตุ้ยดู คุณตุ้ยเสียบอ่าคุณตุ้ยลอง อันนี้คือผม connect Bluetooth นะครับ เข้าตัวนี้ครับ ตัวนี้เป็น เป็นตัวแม่เอ่อตัว
ตัวเมนตัวเมน
main ตัว main ครับ โอเค อ่ะ ผมจะต่อ AUX ครับ เข้ากับลำโพงตัวใหญ่ นะครับ โอเค คุณตุ้ยเปิดเลยครับ เปิดเสียงเพลงเลย อ๋อ เดี๋ยวนะ ตอนนี้หาอยู่ อ่า ครับ นะครับเดี๋ยวคุณตุ้ยลองเลยครับ นะครับ มันก็จะออกลำโพงใหญ่ อ่า ลองเลยครับ นะครับ มันจะออกลำโพงใหญ่ เสียงก็จะดังขึ้น อ่า แล้วเราจะร้องเพลงด้วยกันได้ยังไง นี่ครับ ผมมีอีกอันหนึ่งเป็น E หนึ่งศูนย์สาม เหมือนกัน
เธอรักเขาหรือเธอสงสาร
ผมหาสายมาก่อน นะครับมันก็จะออกลำโพงใหญ่
เธอรักฉันให้ยื้อกันไป
ดังขึ้นครับ
เธอทิ้งเขาไม่ลง
ส่วนผม
ใช่ไหมหรือต้องใช้เวลา
จะมีสาย เอ ยู เอ็กซ์ อีกอันหนึ่ง
เธอรักเขาหรือเธอรักฉัน ปล่อยให้มันยังค้างยังคา นานแค่ไหนที่ทนกันมาและก็ทนกันไป
ครับเสียงมันก็จะออกลำโพงผมด้วย
จากใจเธอมีสองใจเธอคงแบ่งไป
ครับ ออกทั้งของคุณจีด้วย ของจ้ำด้วย
เท่าเท่ากัน
แล้วก็ ออก
แต่มันคงมีสักวันที่เธอต้องเลือกใคร
ลำโพงใหญ่ด้วยครับ เสียงก็จะ surround กระหึ่มนิดนึง แต่ว่า
แต่เธอจะมีหัวใจให้ใครสักคน
มันมีตัวแปรครับ มันออกมาจากตัว main แล้ว เราจะมีสาย
แค่ เพียงคนเดียวได้ไหม
สายแปลงครับ ขึ้นมาเป็นตัวนี้
เมื่อมีแค่หนึ่งใจ ก็
นะครับ
รักใครไปสักคน
ตัวนี้ครับ มันสามารถออกได้สองรู สามารถแปลงได้
คำซึ้งๆที่เธอให้ฉัน
เดี๋ยวเราจะทำเป็นเซตขายให้นะครับผมเพื่อที่จะได้ร้องกันสนุกสนุก
คำหวานๆที่เขาเคยฟัง คำว่ารักที่ดูจริงจังเหมือนว่าเธอจริงใจ
ต่ออย่างนี้ก็ได้ แค่นี้ก็ดังแล้วครับ ถ้าไม่ต่อลำโพงใหญ่
ใจของเขาก็คงเหมือนฉัน
ออกเสียงนี้ด้วย
ไม่ต้อง
สรุปนะครับว่าถ้าจะร้องกันสองคนโดยใช้ไมค์รุ่นเดียวกันครับ
ครับ
แนะนำครับ แค่เพิ่มซื้อสายตัวนี้เพิ่มครับ
เท่าไหร่ครับตัวนี้
ตัวนี้เท่าไหร่ครับคุณเว
อ๋อห้าสิบบาท
อ่าห้าสิบบาทครับ เพิ่มมา
มี
เราอาจจะจัดเซตในราคาพิเศษให้ลูกค้าก็ได้
มันมีหลายแบบนะมันของรีแม็กก็มีนะแบบเนี้ยผมไปเห็นมา
ครับ
รีแม็กขาย
ของแม่กด
ร้อยกว่าบาท
เอาใหม่เอาใหม่เมื่อกี้มัน
เดี๋ยวเราจะแต่งงานกันนะครับ ใครเป็นผัวใครเป็นเมียก็ไม่รู้
ก็แล้วแต่หน้างานนะครับผม
วันไหนใครแรงเยอะ
อ่าดูจากสภาพแล้วน่าจะพอๆกันนะ เอากันไม่ลงนะฮะ
เฮ้ย
เมื่อกี้จีมันไม่ได้เปิดเสียงสุดไง มันก็เลยไม่ค่อย
อ่า
เท่าไหร่
ว่า
แถมให้อีกหนึ่งบท
ก็เป็นบทเพลงสุดท้ายของ
ผลงานเพลง
วันนี้นะครับผม
เหรอพง
แขกรับเชิญจ้างมาสามเพลง ข้าวเหนียวสองสองห่อหมูปิ้งห้าไม้
เอา คนคนอีสานเหรอ
เธอรวมอกฉัน
ดังครับดังสองไมค์เลย
เธอเธอมาตัดสัมพันธ์ เอามือซ้ายไป
จะทำตามตัวเลี้ยงหัวใจ หลอกให้หลงงมงาย ใจสุดแสนดำ อยู่ดีพูดมาดื้อๆว่ามีลูกสอง
ลูกสาว
มีลูกสองเลยเหรอ
ฉันพูดได้อย่างจำจองไม่ติดสักคำ
สองคำสามค
ตอนจะรักทำไมไม่บอก เล่าเท้าความ ปล่อยลงเดินตาม รวมตัวถลำใจ
ำจริงๆเธอน่ารักเธอรู้เต็มอก ใหญ่จึงมาเพ้อพกโกหกหน้าตาย
ใจหนึ่งก็รักจับจิตฝังใจ ใจหนึ่ง ก็แสนจะแค้นเธอ
โอเคครับผมก็ขอลาไปก่อนครับสำหรับคลิปนี้ ติดตามได้ครับกับ deequick ครับผม Channel พบกันใหม่ครับ บ๊ายบาย
แล้วอย่าลืมกด subscribe เราได้ที่ deequick Channel เพื่อติดตามข่าวสารและรีวิว gatget ใหม่ๆได้ก่อนใครนะครับ